อุ้ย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 วางสายมาเสียงดัง อุ้ยง่าย
ง่ายอยู่นะ
ง่าย
อุ้ยแต่ไม่อยากรบกวน
มาแล้วกลับมาแล้วนะ
เลย ฮัลโหล
ครับ
ทำอะไรอยู่อ่ะ
อัดเพลงเล่นครับ ว่าไงจ๊ะน้องนินจา
อยู่ที่ไหนจ๊ะ ทำอะไรจ๊ะ โอ้ถามไปแล้ว <laughs> ไม่เจอคนอู่นานเลยนะ
จริงนานจริง นี่ มีอะไร เฮ้ย อะไรอ่ะ เอ้า
เธอพูดคำว่าเสียงดังได้ไหม
แพ้ครับผม
ต้าห์อู๋สวัสดีลูก
สวัสดีลูก
รับสายผมหน่อยครับ
สวัสดีครับ เอ้าแล้วทำไมง่ายจังอ่ะ ต้องหลอกไม่ใช่เหรอ
เธอเขาให้ฉันให้เธอพูดคำว่าเสียงดังเลยไม่ต้องทำยังไงอะเออ
มันเบาไม่ได้ยินอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่วางสายดิ
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วทำอะไรอยู่อะครับลูก
กำลังอัดเพลงเล่นอยู่ครับ
อ๋อแล้วอัดเล่นปล่อยแม่ลูกอยากฟัง
ปล่อยครับ ปล่อยครับ เป็นเพลงของน้องเชสเตอร์กับน้องเฟิร์สครับ
เพลงรอเหรอ เพลงรอเหรอ
ใช่ใช่
ต้าอู๋ต้าอู๋รักไม่รู้ภาษา EP 1ดีมากเลยอะ
ขอบคุณครับ จริงไหมเนี่ย
จริง
ชอบฉากที่เอาส้มขยี้หัวกันมากเลย
ฉากที่ยืนอยู่บันไดแล้วพูดว่านี่เหรอนนภา
ไม่ใช่
คนละเรื่อง
ต้าอู๋อยากรู้ว่าแบบสนิทกับนินจายังไงบ้างอะลูก
ผมเคยแต่ก่อนอยู่บ้านอ่ะนินจาอยู่ดีๆตอนประมาณตี 4ก็โผล่มาอยู่ที่บ้านผมได้
จริงเหรอ
ตอนนั้นอ่ะ ตอนนั้นมาแบบไม่มีสติเท่าไหร่
นี่
อ่านหนังสือเยอะ
เออ
อ่านหนังสือเยอะ
นี่เพราะว่าเราจะเจอกันทุกๆเทศกาลครับแบบว่าวันเกิดเจลอะไร
ทำงานอีเวนต์อีเวนต์
คือมันพักไงเทศกาลมันเป็นช่วงแบบว่าเออมันก็ต้องเจอพบปะ
ใช่
แต่ช่วงนี้ไม่เจอคนโอ้นานมากว่าเขาแบบว่าเขายุ่งเขาไป
ช่วงนี้งาน
จีนไปไทยไปอะไรเยอะแยะ
ว้า
ไว้เจอกันไว้เจอกัน
ต้าอู๋เป็นไงบ้างอะลูกกับออฟโรดอะครับผมเรื่องล่าสุดเป็นยังไงบ้างลูก
ก็สนุกดีครับทำงานได้มาเป็นในฐานะนักแสดงมันก็เป็นอีก feel หนึ่งครับมันก็ไม่เหมือนแบบว่าเราไปเป็นแบบนักร้องไปเต้นอะไรเงี้ยฟินแน่นอนบอกเลยว่าจะเต็มกันจริงๆ ผมกับน้องทุ่มมากทั้งตัวและหัวใจ
อันน่ะอันน่ะ
พี่เชื่อแล้วฉากหน้าลิฟต์ทุ่มจริง
อุ้ยทำอะไรกันอ่ะ
กลิ้งไปกลิ้งมา
อันนั้นยังไม่สุดเดี๋ยวนี้ทุ่มกว่านี้
ว้าว
เดี๋ยวฉันโทรหาออฟโรดต่อ
อุ้ยเออ
รักไม่รู้ภาษาอะไรแต่รู้ว่ารักกันแค่มีเธอใกล้ๆไม่ต้องพูดอะไรไปกว่านี้ ก็รักไม่มีภาษาแค่เพียงมองตาก็เข้าใจ ไม่ต้องแปลความหมายเธอกับฉัน แค่เรานั้นรู้กันสองคน
อ่า
อย่าลืมกดติดตามช่อง MoreMent ช่องที่มีโมเมนต์ดีๆให้คุณทุกวัน